ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสี่ ต้นทางจากสถานียะลาสุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำหรุเป็นสถานีต่อ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสาร
มาก่อนเวลาอยู่ประมาณสัก
ขอขอบคุณค่ะ
สามสี่ นาทีนะฮะ เพราะว่านี้สองห้าสองช้านะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นำสองห้าสองมาก่อน
สู่สถานีบ้านโป่งเที่ยวต่อไป เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าห้า ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวน ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และยังไม่มีตั๋วโดยสารกรุณาติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง
มาก่อนเวลาสามนาทีนะครับเพราะว่าวันนี้
สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ ขออภัยนะครับ สองห้าสองช้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็เลยไม่ต้องรอทางนะ